สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ จี เอ็ม หนึ่ง สอง วาย จี นกน้อย slash shop ID Line at zhj สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง แอล ใน ไอ จี ก็จะลงสินค้าพร้อมส่งแล้วก็สินค้า Pre-order นะคะ ไปกดติดตามได้นะ ค่าส่งลงทะเบียนเริ่มต้นที่ สามสิบ อี เอ็ม เอส เริ่มต้นที่ ห้าสิบ นะคะ มาเริ่มต้นที่อย่างแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นซองสุ่มนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ก็จะสุ่มสินค้าจากในร้านนะคะ ห้าสิบ บาท ตัวนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ เป็นเหมือนแบบที่คั่นหนังสือสมุดอะค่ะ ราคา สี่สิบ บาทนะ ก็จะมี GOT เซเว่น BLACKPINK แล้วก็ BTS นะคะ มีลายตามนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโพสต์อิทเหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาอันละ สี่สิบ บาทนะ ก็จะมี เอ็น ซี ที GOT เซเว่น แล้วก็มี character นะคะ แล้วก็มี BLACKPINK ค่ะ ตามนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นเข็มกลัดนะคะ แบบกลมใหญ่นะ ราคาเซตละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า อันนะคะ ก็จะมี BLACKPINK GOT เซเว่น เอ็กซ์ วัน แล้วก็ BTS ค่ะ มีตามนี้เลยนะ ส่วนแบบนี้นะคะ เป็นของ WANNAONE ค่ะ ขายอันละ สิบ บาทนะคะ มีตามนี้เลย ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ มี มีแต่ของ member เดี่ยวมา GOT เซเว่น นะคะ อันละ ห้าสิบ บาท อ๋อ แล้วก็มีของยุกยอมด้วยนะคะ ลายหน้าหลังเหมือนกันนะ นี่นะคะ แล้วก็มาร์กลายนี้ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง แผ่นในนี้นะคะ ราคาอันละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมี WANNAONE มี GOT เซเว่น แล้วก็ BLACKPINK ค่ะ ห้าสิบ บาท ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ เป็น fan art นะคะ อันละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีแต่ของ BLACKPINK นะ น่ารักมากๆเลย นี่นะ ตอนนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ อันละเซตละ ห้าสิบ บาท มีทั้งหมด สามสิบหก แผ่นนะคะในนี้ ด้านหลังลายข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีของ BTS BLACKPINK แล้วก็ EXO นะคะ ห้าสิบ บาท ส่วนอันนี้จะเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืด character BTS นะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ มีสีขาวนี้กับสีแดงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้เป็น lookbook ของ GOT เซเว่น นะคะ ยังไม่ได้แกะนะ โค้ดยังไม่ได้ใช้ เล่มละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เข็มกลัดมีของ BLACKPINK นะคะ เหลือแค่ สอง member นะ อันละ สิบ บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็น การ์ดแข็งนะคะ อันละยี่สิบบาทนะคะ จะมีลายตามนี้เลยนะ นี่นะคะ ของ อันนี้มีลายด้านหลังแบบนี้ด้วยนะ เมมเดี่ยว GOT เซเว่น ก็มีนะ รวมไอคอน WANNAONE ค่ะ รวม BTS อันนี้เป็นเมมเดี่ยว GOT เจ็ด นะคะ แรปมัน รวม BLACKPINK ค่ะ จองกุก สเตย์คิดค่ะ จิมิน ชูก้า เจโฮ จิน อันละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจ อันนี้อันละหนึ่งร้อยนะ อันนี้จะจะน่ารักมากๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ มีพวงกระดิ่งด้วย นี่นะ อันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยนะ เป็น character นะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะคะ อันละห้าสิบบาท มีลายตามนี้เลยค่ะ เป็นรูปหน้าคนนะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่แขวนโทรศัพท์เหลือแต่ของ BLACKPINK นะคะ ราคาสี่สิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็น พวงองุ่นนะคะ ของ GOT เซเว่น นะคะ มีวงเดียวนะ อันละสี่สิบบาทค่ะ อันนี้เป็นพวงกุญแจยางนะคะ ของ EXO มีของ EXO วงเดียว ราคาสี่สิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นนาฬิกามาร์กนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นโลโม่นะ ราคาหกสิบบาท จะมี TXT แบมแบมค่ะ ยุกยอม WANNAONE ค่ะ EXO เอ็น ซี ที แจ็คสัน อันละหกสิบบาทนะคะ จินยอง ยองแจค่ะ มาร์ค แจบอม เอ็น ซี ที รายนี้นะคะ หกสิบบาท อันนี้ก็หกสิบบาทเหมือนกันค่ะ เป็นธงตกแต่งห้องมีแค่ของ GOT เซเว่น กับ BTS ค่ะ ตัวนี้เป็นโลโม่นะคะ มีเชือกห้อยให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวหนีบนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ซองสุ่มห้าสิบบาทนะคะ